สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มนะคะ อายุ 26 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาป.โทอยู่ที่ไต้หวันค่ะ คือส่วนตัวเป็นคนมีปัญหาจัดฟันเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่คือมีทุกปัญหาเลยนะ ทั้งฟันคู่หน้ายื่น แล้วก็มีฟันห่างหลายหลายที่อยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีบางจุดที่แบบเหมือนเป็นอาการฟันซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจัดฟัน ก็คือตอนแรกอะตั้งแต่เด็กเลยก็ตอนแรกก็อยากจัดฟันเหล็กตามเพื่อนนี่แหละ แต่ว่าพอไปถามหมอบ้างถามเพื่อนที่มีประสบการณ์บ้างก็คือทุกคนบอกว่าเรื่องร้อนในอะเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้แล้วก็ส่วนตัวก็คือเป็นคนที่เป็นร้อนในง่ายมากแล้วก็กลัวเจ็บก็เลยทำให้ยังไม่ตัดสินใจจัดฟันแบบเหล็กสักทีค่ะแล้วก็คือคุณแม่เป็นคนห่วงเรื่องบุคลิกเวลาพูดคือเขากังวลว่าแบบถ้าเราใส่เหล็กจัดฟันแล้วแบบจะพูดไม่ชัดบ้างหรือว่าอาจจะแบบมีน้ำลายเวลาพูดหรือว่าต้องแบบคอยเม้มปากเพื่อคุมเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องจัดฟันเหล็กเท่าไหร่อะค่ะ มีพี่ที่อยู่ไต้หวันเนี่ยเขาเคยจัดฟันกับ Innova มาแล้ว แล้วเขาก็แนะนำว่าแบบมันมีการจัดฟันแบบใสนะในราคาประมาณนี้ เราก็ได้ไปศึกษาเพิ่มแล้วก็เห็นว่าแบบตัวชุดจัดฟันอ่ะมันเรียบไม่น่าจะก่อปัญหาเรื่องร้อนในเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ค่อนข้างบางน่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการพูดก็เลยคิดว่าน่าสนใจก็เลยลองค่ะ ที่ใส่วันแรกจริงๆอ่ะก็คือตึงอยู่นะแต่ก็เราก็คิดว่าที่มันตึงมันก็ดีเพราะว่าหลายคนเขาก็บอกมาว่าแบบจัดฟันใสอ่ะอาจจะไม่ effective เท่าจัดฟันแบบเหล็กแต่พอความรู้สึกที่มันตึงเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดึงฟันนะก็เลยคิดว่ามันก็โอเคน่าจะ work แต่จริงๆแล้วอาการตึงเนี่ยมันตึงอยู่แค่ 3-4 วันก็หายหลังจากเปลี่ยนชุดเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหามากต่อการกินหรือว่าการใช้ชีวิตเท่าไหร่ ที่ชอบจริงๆอ่ะก็คือมันสามารถถอดได้เหมือนมีมื้อสำคัญหรือว่ามีวันที่ต้องมี speech สำคัญทำ presentation โดยเฉพาะวันที่ถ่ายรูปรับปริญญาค่ะเราก็คือสามารถถอดออกได้เลยก็คือเป็นฟันเรียบปกติไม่ต้องมีเหล็กมาแบบคอยขวางให้แบบเป็นกังวลหรือว่ามีรูปที่มีเหล็กติดไปในรูปรับปริญญาที่เป็นรูปสำคัญของเราเนี้ยค่ะก็คือประทับใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือชอบเรื่องบริการของที่เนี่ยชอบที่เขาคอยเตือนว่าเราอ่ะจะต้องเปลี่ยนชุดเมื่อไหร่เพราะว่าของจัดฟันของ Innova ค่ะเราไม่ต้องไปคลินิกบ่อยแต่ว่าเขาจะส่งชุดจัดฟันมาเลยแล้วให้เราเปลี่ยนเองที่บ้านแล้วปัญหาก็คือเป็นคนที่ลืมมากแต่ว่าของ Innova เขาจะมีแบบแชทมาบอกตลอดว่าเราต้องเปลี่ยนชุดไหนเมื่อไหร่ก็คือดีเราไม่ต้องมานั่งจดนั่งจำเองว่าเราจะต้องแบบเปลี่ยนวันไหนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ